สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุด รับฟังกันทาง FM 105 นะคะ ค่ำนี้นะคะ เจอกับคุณณภาสอนประสิทธิ์และดิฉันกาญจนานิตเมธาค่ะ
ค่ะ ก็พูดถึงเรื่องสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ถ้าได้ยินกันแล้วดิฉันย้ำอีกครั้งแล้วกันนะว่าวันนี้สถานการณ์โควิดดีขึ้น
ค่ะ อืม
นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ผู้ติดเชื้อวันนี้ 13,798 แล้วก็ผู้ที่หายกลับบ้านเนี่ย 14,133 คนนะ ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
144 คน สถานการณ์ก็ขอให้ทรงๆตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
มันจะได้ทำให้เรารู้สึกว่าชุ่มชื่นหัวใจ
นะก็ถือว่าเป็นข่าวดีก็แล้วกันเนาะอย่างน้อยๆเนี่ยผู้ติดเชื้อลดน้อยลงกิจกรรมทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็จะได้ทำได้เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายการเปิดประเทศนะคะโดยที่เปิดเมืองดีกว่าเนาะ
ค่ะ อืม
เปิด5จังหวัดที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็น่าจะทำได้ละนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ดูเหมือนว่าทางท่านนายกเองก็ยังยืนยันที่กำหนดเดิมเนาะวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ
ค่ะใช่ใช่ วันที่ 1 ตุลาคม ใช่ค่ะ
เหลืออีกแค่ประมาณสัก15วันคนในพื้นที่น่าจะตื่นเต้นพอสมควรนะไม่ได้รับนักท่องเที่ยวมาตั้งนานนานเนาะ
<chuckles> นักท่องเที่ยวที่ว่านี่หมายถึงคนไทยด้วยเนาะเพราะว่า
คนต่างชาติด้วยแล้วก็คนไทยด้วยแต่ว่า
ใช่ค่ะ
เงื่อนไขก็คืออาจจะต้องเป็นแบบต้องตรวจ ATK นะคะแล้วก็ต้องฉีดวัคซีนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องมีทั้ง2เข็มแล้วก็1เข็มก็พอได้อยู่นะคะ
อืม ค่ะอืม อืม
ทีนี้เนี่ยเรื่องของ ATK ก็ต้องคุยกันนิดนึงนะคะเพราะว่าวันพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ
เป็นวันแรกนะคะที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.เนี่ย
ค่ะ
เขาจะแจกชุดตรวจโควิดแบบตรวจเร็วนะคะ
อืม
หรือว่า Antigen Test Kit หรือพูดสั้นๆว่า ATK นะคะ
ค่ะ
แจกให้ทั้งหมดเนี่ย 8,500,000 ชิ้นด้วยกันให้กับประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ
อืม
ซึ่งก็จะได้รับสิทธิ์ทั้งบัตรทองบัตรประกันสังคมสวัสดิการข้าราชการได้หมดเลย
ค่ะ
ได้คนละ2ชุดนะคะก็เริ่มแจกวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกทีนี้เนี่ย
อืม
หลายคนบอกว่าฉันไปลงทะเบียนไม่เป็น ไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
บางคนบอกลงไม่เป็นบ้างลงไม่ถูกบ้างหรือว่าลงแล้วถูกประเมินว่าไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงแต่ว่า
ค่ะ
อยากจะอุ่นใจไว้บ้างเพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้หลายบ้านมี ATK ติดบ้าน
อ๋อใช่ใช่
นะ เพราะว่าบางทีมันต้องออกไปนู่นไปนี่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยกลับเข้ามาก็จะได้สบายใจอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าถ้ารู้เร็วรักษาเร็วมันก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ ก็ ATK ที่ทาง หมายถึง ATK ที่ได้มาตรฐานตามที่อย.กำหนดไว้นี่ค่ะ
ค่ะ
มีทั้งสิ้น 49 ราย
ค่ะ
แล้วก็เป็นบอกไปเลยนะคะ ว่าผู้ที่
ค่ะ
49 รายเนี่ย เป็นนำเข้าจากประเทศจีน 29-30 ยี่ห้อ
ค่ะ
เกาหลี 10 ยี่ห้อ สหรัฐอเมริกา 3 ยี่ห้อ ไต้หวัน 3 ยี่ห้อ สเปน 1 สวิตเซอร์แลนด์ 1 แล้วก็สวีเดน 1 ยี่ห้อ ก็เลือกซื้อกันนะ
ค่ะ
เพราะทุกอย่างเนี่ยก็น่าจะได้มาตรฐานตามที่ทางการกำหนดไว้แหละ
ค่ะเนื่องจากว่านะคะตอนนี้คือหลายคนไปหาซื้อแล้วไงไปหาซื้อตามร้านขายยงขายยานะคะเขาก็มีการไปสำรวจอย่างสำนักพิมพ์สำนักข่าวเนี่ยของประชาชาติธุรกิจเนี่ยนะคะเขาไปสำรวจร้านจำหน่ายชุดตรวจ
อืม ค่ะ
ATK ในกรุงเทพแล้วก็แถบชานเมืองนะคะปรากฏว่า
ค่ะ
พบว่า ATK ที่วางขายเนี่ยเริ่มมีหลากหลายยี่ห้อมากขึ้น
อืม
แล้วก็มีของเยอะอะอย่างช่วงแรกๆเนี่ยไปซื้อนะคะจำได้เลยว่าซื้อชุดละ390บาทนะ
ค่ะ
แถวแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิซึ่ง
<chuckles>
จะมีร้านขายยาเยอะมากนะคะ
ใช่
แต่มีขายนะพอแบบบอกปุ๊บเนี่ยว่าแบบเหมือนใช้ ATK ได้ปุ๊บเนี่ยไม่กี่วันร้านขายยามีขายหมดแล้วขายพรึบเลยคนก็ไปซื้อกันเต็มไปหมดเลยนะคะแต่ว่าราคาค่ะตอนนี้ขยับลงมาเยอะมากเลยนะ
<chuckles>
อยู่ที่199ถึง280บาทนะคะก็จะมีการใช้ตรวจแบบแยงจมูกใช่ไหมคะแหย่จมูกลงไปเนี่ยแล้วก็ไปหมุนหมุนหมุนเนี่ยนะคะเพื่อที่จะเอาเชื้อในจมูกออกมาตรวจแล้วก็ตอนนี้ที่นิยมกันอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการตรวจด้วยน้ำลายใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ก็มันไม่เจ็บไง
เออ
<chuckles>
มันไม่เจ็บแต่ว่าแหย่จมูกก็เจ็บเลยทีเดียวนะเนี่ยทีนี้ไปดูร้านใหญ่ๆบ้างที่เป็นแบบพวกร้านขายยาที่เป็นเชนใหญ่ๆอย่างพวกร้านบูธร้านอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ปรับลดราคาลงมา
ค่ะ เออใช่ของราคามันก็ถูก
อืม
ลงนะคะอย่างกรณีบูธเนี่ยลดราคาชุดตรวจโรชนะแบบ5 กล่อง
ค่ะ อืม ค่ะ5 ชิ้น
5 ชิ้น1กล่องเหลือ 1,299 จากเดิม 1,500
ใช
เพราะว่าผู้ขายมันเยอะขึ้นไง
่ อืม
แล้วรัฐบาลเองก็จะแจกฟรีด้วยซ้ำมันก็เลยทำให้ราคาที่ลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็แถมมีโปรโมชั่นด้วยนะบางคนแบบว่าซื้อชุดตรวจ ATK ที่เขาแถมวิตามินไปด้วย
ค่ะ เออนะแล้วเป็นบำรุงร่างกายนะคะ
<chuckles> เออเก๋ไก๋
เออก็ดีนะพูดถึงตอนนี้ราคาชุดตรวจในห้างเนี่ยก็ไม่แพงนะพวกร้านขายยาใหญ่ๆก็เท่าไหร่260ถ้าคิดเฉลี่ยต่อชุดอะนะคะก็ถือว่าถูกนะ240
ค่ะ
260เพราะก่อนหน้านี้อ่ะอย่างถูกสุดก็น่าจะ290นะก็เรียกว่า
อืม
มันเป็นกลไกตลาดเหมือนกันนะคะพอรัฐบาลแบบจะเอามาแจกฟรีปุ๊บเนี่ยร้านขายยาปรับราคากันคึกคักเลยนะก็เรียกได้ว่าเป็นผลประโยชน์ของประชาชนก็แล้วกันนะคะแล้วก็มีขายออนไลน์ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วบางเจ้าเออมีทั้งแถมทั้งแจกเนาะมีขายออนไลน์ด้วยเออเก๋มาก
ผ่อนด้วย เออ
ผ่อนแบบประมาณว่า 0%นาน3-6เดือนค่ะแล้วก็มีการเก็บเงินปลายทางเนี่ยนะแต่เออรับทั้งบัตรเครดิตบัตรเครดิตบัตรเดบิตรับหมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
โดยที่อย.บอกว่า ATK ที่จะซื้อเนี่ยต้องผ่านการรับรองมาตรฐานของ
ค่ะ อืม
เอ่ออย.นะคะไม่งั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาแล้วกันเพราะฉะนั้นเลือกซื้ออะไรก็เลือกซื้อให้มันดีเนาะสมราคาคุณภาพแล้วกันเสียตังค์แล้วต้องได้ของดีว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ เออไปเช็คชื่อในเว็บไซต์อย.ก่อนที่จะตัดสินใจจ่ายสตางค์นะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเอามาใช้ตรวจมันไม่ได้ผลน่ะบางทีตรวจแล้วผลมันคลาดเคลื่อนหรือว่าเป็นแบบผลลบปลอมอย่างเงี้ยไอ้ผลบวกปลอมเนี่ยก็ดีใจไปใช่ไหมแต่ถ้าเป็นผลลบปลอมขึ้นมานี่อุ๊ย <chuckles>
ค่ะ <chuckles> เออ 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 อืม
หนึ่งซื้อมาไม่คุ้มนะแล้วสองเนี่ยกลับแบบว่าไม่ได้รับการรักษาหรือเข้าถึงการรักษาช้ามันก็จะกลายเป็นปัญหาไปอีกเนาะ
ใช่ค่ะถึงแม้ยอดของผู้ติดเชื้อเราจะลดลงก็ตามนะแต่อันนี้มันมีเรื่องสนุกเล่าให้ฟัง
อืม ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
มี หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยอยู่ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพร
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าอย่างนี้ค่ะบ้านทั้งบ้านเนี่ยเขาติดเชื้อ
ติดทั้งบ้านเลย
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านอ่ะ
อืม ค่ะ
เขามีโอกาสที่จะติดเชื้อเขาบอกว่าฉันไม่ยอมตรวจ
ค่ะ เออไม่ตรวจ
ฉันไม่อยากตรวจจะมาทำอะไรฉันคุณมีกฎหมายที่ไหนมาบอกสิ
<chuckles> เออ <chuckles> จริงๆไม่ตรวจผิดกฎหมายไหมคะ
ในนี้เนี่ยเขากำลังหากันนะคะว่าจะยังไงก็ใช้วิธีการละกันอารมณ์มารวยคือเขาถกเถียงกันอย่างรุนแรงเสียงดังข้ามกันไป
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หมดก็เลยเอางี้ละกันไม่ตรวจไม่เป็นไร
อืม อืม
กักทั้งบ้านก็แล้วกันกักตัวคุณคุณไม่ตรวจแล้วคุณก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกันคุณกักพื้นที่ของคุณไปเพื่อที่จะไม่ให้
อ๋อ อืม
เราไม่รู้ว่าคุณเสี่ยงไม่เสี่ยงคุณมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อคุณต้องอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดออกกันแล้วเราจะดูแลคุณมันก็เหมือนกักบริเวณอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อเข้าใจแล้วเพราะมันจริงๆมันมีพรบโรคติดต่ออยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออนะเพราะว่าคุณพี่คนเนี้ยเขาเถียงนี่เขาบอกว่าผิดอะไรถ้าไม่ตรวจเออนะก็
อืม
นายอำเภอถึงกับกางข้อกฎหมายมาก็เข้าใจว่ามันจะมีแบบเรื่องของพรบโรคติดต่อใช่ไหมแล้วก็เรื่องของการควบคุมโรคเนี่ยอ่านให้ฟังแล้วก็ไม่สะทกสะท้านบอกไม่สนนะ
ค่ะ
<chuckles>
<laughs>
พ่อแม่เกลี้ยกล่อมก็ไม่สนนะบอกว่า ถึงแม้ว่า
ต้องมีใครไปบอกเขาแน่เลยว่าตรวจแล้วมันเจ็บอ่ะ
ก็เป็นไปได้นะแต่ว่า แหมมันยังไงมันก็ต้องตรวจอะ
ใช่
แต่ชอบตรงที่ว่าผู้นำชุมชนเนี่ยเอาเชือกไปกั้นเลยจ้ะ เชือกไปกั้นบ้านเธอเลยนะ
<laughs> ใช่
แล้วก็ปักป้ายเลยบอกว่ากักตัว14วันเออเอาสิผู้นำชุมชนก็ไม่ยอม
อืม
อันนี้ดีนะคะก็อย่างน้อยๆเนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกันจริงๆเนี่ยคือถ้าตรวจมันก็จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นหรือไม่เป็นถ้าไม่เป็นก็โล่งถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็นเนี่ยก็จะได้รักษา
ใช่ค่ะ อืม
แล้วรักษาเร็วมันก็จะหายเร็วไงอาการมันก็จะไม่หนักไม่แบบอันตรายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ถูก เธอน่าจะเป็นคนหูโบราณ
โอ้น่ากลัวนะ
ไม่ยอมนะคะส่วนเรื่องนี้ค่ะอันนั้นคือเรื่องคนดื้อไม่ตรวจนะไม่ยอมตรวจแต่ไม่เป็นไรเขาก็มีวิธีการของเขามาตรการกักตัวไว้แล้วกันเอาเชือกล้อมไว้เลยแล้วบอกไปเลยว่าบ้านนี้เนี่ยมีเชื้อนะมันให้ระมัดระวังคนอย่าเข้าไปใกล้ชิดกันแล้วกันส่วนเรื่องที่จะให้เด็กๆกลับไปเรียนในโรงเรียนค่ะ
<chuckles> ค่ะ อืม <chuckles> ชอบ ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อวานนี้วันนี้สิ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขามีมาตรการ Sandbox Safety School
อือฮึ
Safety Zone in School นะคะ
อืม
สำหรับโรงเรียนประจำเขาบอกว่าเขาทดลองละมันได้ผลดีเหลือเกินเพราะฉะนั้นก็
อ๋อ
อยากจะขยายจากเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดนะคะคนที่เข้าไปเนี่ยก็คือนักเรียนประจำเนี่ยกินนอนที่นั่นมันก็คุมปริมาณการคุมของโรคได้
ค่ะ ค่ะ อืม
วันนี้เขาจะขยายผลละไปสู่นักเรียนที่ไปเช้าเย็นกลับบ้างแหละ
ค่ะ อืมก็ทีนี้แล้วมันจะได้ไหมล่ะเพราะ
อืม
ว่าน้องๆอ่ะเหมือนกับว่ามันต้องกลับบ้านอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบว่าเด็กๆก็ไปเช้าไปเย็นกลับพอกลับไปบ้านก็จะอยู่กับครอบครัวทีนี้มันเหมือนแบบคล้ายๆ
ใช่ค่ะ อืม
super spreader หรือเปล่าอย่างเงี้ยสมมติว่าอาจจะมีการติดเชื้อกันในโรงเรียนแล้วพอกลับไปบ้านมันก็จะไปแพร่ บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้มันก็เยอะไปหมดนะ
เพราะฉะนั้นก็ถึงให้น้องๆหนูๆทั้งหลายเตรียมฉีดวัคซีนไง
อืม ก็นั่นน่ะสิ
วัคซีนไฟเซอร์
<chuckles>
เพราะฉะนั้นคือเขาบอกว่าผลสำเร็จของการ
อืม
Safety Zone in School เนี่ยมันประสบความสำเร็จด้วยดี
ค่ะ
ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด
อืม
คือถึงจะมีการติดเชื้อก็ไม่ได้มีจำนวนมากมายมหาศาลจนไม่สามารถควบคุมได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อยากให้เด็กๆกลับเข้าไปอยู่ในสังคมของโรงเรียนแบบ ไปเช้าเย็นกลับ ก็จะเพิ่มมาตรการเข้มข้นขึ้นตามระดับพื้นที่ของการระบาดนะคะ
ค่ะ
ก็วิธีการก็คือพื้นที่เฝ้าระวังสีเขียวเนี่ยครูบุคลากรต้องฉีดวัคซีนมากกว่า85% แล้วก็มีการประเมินความเสี่ยง
อืม ค่ะ
1 วันต่อสัปดาห์นะคะมีมาตรการหลัก
อืม
6 มาตรการ มาตรการเสริม 7 มาตรการ โอ้โห เยอะแยะมากมายมหาศาล
ค่ะ
ต้องจดระเบียบกันถี่ยิบเลยค่ะ มีการควบคุมดูแลการเดินทางไปกลับให้ปลอดภัย จัดทำ School Pass สำหรับเด็กนักเรียนครูและบุคลากรที่จะได้มีการข้อมูลผล แล้วก็มีการตรวจ ATK ทุก 7 วัน
อืม
นะคะ แล้วก็จะต้องตรวจประวัติอย่างเงี้ยให้ติดต่อกันในช่วง 1-3 เดือน
อืม
นั่นคือในส่วนสีเขียวนะ ส่วนสีเหลืองค่ะขยับเข้ามาอีกนิดนึง
ค่ะ
ส่วนสีเหลืองก็จะตรวจ ATK 1 ครั้งภายใน 2 สัปดาห์ พื้นที่ควบคุมสีส้มนะคะ ก็จะเพิ่มการประเมินความเสี่ยงบุคคลเป็น 2 วันต่อสัปดาห์ ส่วนสีแดงแจ๋ๆนะคะ
ค่ะ
ควบคุมสูงสุดเนี่ยกำหนดให้สถานประกอบการกิจการรอบสถานศึกษา 10 เมตร
อ
ต้องผ่านการประเมิน Thai Stop COVID Plus นะคะ
ืม
แล้วก็ COVID Free Setting ภาษาอังกฤษเยอะเหลือเกินจัดทำ School Pass นะคะ
เออ งงไปหมด
และ ที่สำคัญคือนักเรียนต่อห้องต้องไม่เกิน
ค่ะ
25 คนค่ะ
อื ม
และเพิ่มการตรวจ ATK น้องๆหนูๆคุณครูทั้งหลายนะจะต้องถูกแยงจมูก 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์เจ็บกันไปเลยนะคะ
เสร็จแน่นะ <chuckles>
ถูกต้องค่ะ ก็ลำบากกันไปนะ
อ่ะ
แต่ว่า
<chuckles>
ยังไงก็ตามมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเผชิญกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดินหน้าต่อไปเพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถกลับเข้าไปสู่สังคมของโรงเรียน
อืม ค่ะเพราะหลายประเทศตอนนี้เขาก็ให้เด็กๆเริ่มกลับเข้าไปเรียนแล้วนะคะอย่างที่สหรัฐเนี่ยก็มีหลายหลายเมืองเหมือนกันที่ให้เด็กเริ่มเข้าที่จะเข้าไปเรียนหนังสือในโรงเรียนแล้วล่ะนะคะแต่อย่างบ้านเราเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลบอกแล้วใช่ไหมคะว่าการฉีดวัคซีนในเด็กเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
พ่อแม่ต้องยินยอมด้วยนะคะ
ใช่
ทีนี้คุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑานะคะผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยคุณหมอก็ให้ความรู้
ค่ะ
บอกว่าเด็กเนี่ยต่างจากผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากจะฉีดวัคซีนควรจะให้เขาได้อะไรที่ปลอดภัยที่สุดทั้งระยะสั้นและระยะยาวจากโควิดนะคะเพราะก่อนหน้านี้คุณหมอเคยบอกใช่ไหมคะว่าบางทีถ้าฉีดวัคซีนที่เป็น
อืม ค่ะ
mRNA เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดอาการข้างเคียงใช่ไหม่
ใช
ทีนี้คุณหมอบอกว่าเด็กติดง่ายแต่ตายยากถ้าไม่มีโรคประจำตัวเด็กอายุ 2-18 ปีนะคะแต่ติดแล้วมีปัญหาต่อตามมาได้แม้
อืม
เชื้อหมดไปแล้วแต่ว่าการอักเสบในร่างกายระยะยาวพัฒนาการทางสมองนะคะก็อาจจะมีผลทีเนี้ยคุณหมอบอกเอาล่ะแล้วต้องฉีดวัคซีนอะไรล่ะถ้าวัคซีน
อืม
mRNA มีความเสี่ยงต่อหัวใจอักเสบถึงแม้ว่าจะใช้กันแล้วในประเทศตะวันตกแต่ว่าพวกเขาไม่มีวัคซีนเชื้อตายไง
เออ
นะคุณหมอก็บอกแบบนี้บอกว่าความเสี่ยงหัวใจอักเสบอาจจะไม่มากรักษาได้ถ้ารักษาทันแต่ว่านะข้อหนึ่งเนี่ยเด็กตายยากอยู่แล้วคุณจะต้อง
<chuckles>
คิดถึงความปลอดภัยสูงสุดเป็นหลักด้วยนะคะ
อืม
อีกอันนึงเนี่ยคุณหมอบอกว่าวัคซีนเชื้อตาย2เข็มให้ฉีดเป็นรากฐานก่อนได้ไหม
อ๋อ
เพื่อที่จะใช้วัคซีนอื่นต่อยอดทั้งแอสตราเซเนกาหรือว่า mRNA นะคะก็เลี่ยงไปใช้ปริมาณน้อยได้โดยฉีดเข้าชั้นผิวหนังเพื่อ
อืม
ลดความเสี่ยงอันตรายนะคะที่บอกว่าถ้าฉีด mRNA แล้วจะเสี่ยงหัวใจอักเสบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าด้วยวัคซีนเชื้อตายเนี่ยมันก็มีแฝงผลแทรกซ้อนไว้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยการฉีดวัคซีนเข้าผิวหนังที่ 0.1 cc ทั้งเข็ม1แล้วก็เข็ม2เนี่ยน่าจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับน้องๆหนูๆได้ให้เด็กๆเนี่ยนะคะแล้วก็ถ้าต้องการได้ผลเร็วฉีดวันที่0แล้วก็วันที่7จะได้ภูมิคุ้มกันดีขึ้นในวันที่14ถึง30หลังจากฉีดเข็มที่2แล้วก็ไปต่อยอดนะคะ1เดือนครึ่งเดือน3เดือนหลังอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ประเทศจีนเนี่ยเขาใช้มาแล้วนะคะ
อืม อืม
การศึกษาในผู้ใหญ่ก็ยืนยันว่าการฉีดเชื้อตายซิโนแวค2เข็มแล้วต่อด้วยวัคซีนแอสตราจะได้ผลดีที่สุดคือเหมือนต้องเป็น
อืม
step อะคือฉีด2เข็มก่อนแล้วก็เป็นวัคซีนเชื้อตายส่วนเด็กๆให้ฉีดน้อยหน่อย
ค่ะ ฉีดผิวหนัง
ก็คือเหมือน ฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะคะ
ส่วนที่อังกฤษค่ะสัปดาห์หน้าเขาฉีดแน่ๆสำหรับเด็กนักเรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะฉีดทั้งโมเดอร์นากับไฟเซอร์นะว่าจะยังไงเพื่อให้เด็กกลับเข้าไป ในโรงเรียนค่ะเด็กอายุที่ 12-15 ปีจะได้รับวัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทคเป็นเข็มแรกนะคะก็จะต้องให้เด็กเนี่ยกลับเข้าไปยังไงก็ตามทุกคนต้องกลับเข้าไปโรงเรียนค่ะสถานการณ์ปกติให้หมดนะคะ
ค่ะ อืม เอาละค่ะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะในช่วงของเรานะคะเดี๋ยวเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ